สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับลักษณะการส่งกำลังของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ วันนี้ผู้เรียนนี้ มีด้วยกันอยู่ 3 ลักษณะการส่งกำลังของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามีด้วยกันอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะครับ ก็คือ 1 ก็คือ ส่งกำลังจากด้านหน้านะครับ ส่งกำลังจากด้านหน้า หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าตัวข้างหน้านะครับ ตัวข้างหน้านะครับ เป็นตัวส่งกำลังนะครับ เห็นไหมฮะ ของล้อมีเบรกนะครับ แล้วก็มีสายอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ตัวนี้มันก็คือสายของมอเตอร์นั่นเอง นั่นก็คือตัวล้อหน้านี้คือเป็น hub นะครับ เป็น hub ที่ส่งกำลัง เป็นตัวฉุด เหมือนที่เราเรียกถ้าเป็นรถก็จะเป็นเหมือนขับเคลื่อนล้อหน้า นะครับ อย่างนี้ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ นี่เป็น3ล้อ อันนี้เป็นขับเคลื่อนล้อหน้าของ2ล้อนะครับ ของ2ล้อนะครับ ก็ตัวนี้ ชนิดที่ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ เราจะเห็นได้ว่า นะครับ ตัวมอเตอร์นะครับ ตัวมอเตอร์ต้นกำลังเนี่ยจะอยู่ด้านหลัง แล้วก็ส่งไปที่ล้อหลังทั้งสองนะครับเวลาเราขับเคลื่อนนะครับ ก็คือขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ อันนี้นะฮะขับเคลื่อนล้อหลัง แล้วก็อันนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ ตัวมอเตอร์ไซค์คันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะฮะไม่มีท่อไอเสียนะครับ ไม่มีท่อไอเสียนะครับ ก็จะเป็นนี่นะฮะดูจากตรงนี้นะครับครับ นี่ ก็จะขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ขับเคลื่อนล้อหลัง เวลาเราบิดคันเร่งเร่งคันเร่งนะครับ ล้อหลังก็จะเป็นตัว ต้นกำลังนะครับทำให้พาหนะตรงนี้มันเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้นะครับ อันนี้เป็นการส่งกำลังแบบที่2นะครับลักษณะอันแรกก็คือ ขับเคลื่อนล้อหน้า อันนี้ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ ก็จะเห็นทั่วไปนะครับ กำลังแบบที่3นะครับ ก็เป็นแบบชนิด ขับเคลื่อนตรงกลางนะครับ ขับเคลื่อนตรงกลางนะครับ ขับเคลื่อนตรงกลางก็คือแหมแต่นี่มันมาอยู่ท้ายๆนิดนึงนะ แต่อย่างเงี้ยเขาเรียกกลางนะ อย่างนี้เขาเรียกกลาง อาจจะขยับมาอยู่ตรงนี้ หรือตรงนี้ก็ได้ อย่างนี้เขาเรียกกลางนะครับ อย่างนี้เรียกกลางนะครับ แล้วก็ส่งผ่านโซ่หรือสายพานนะครับ มาที่ตัว ล้อหรือตัว เฟืองท้ายต่างๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ตัวนี้เป็นลักษณะเป็นไซโซ่นะครับ เป็นลักษณะไซโซ่นะครับ ตัวนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ขับกลางนะครับ ตัวนี้ก็ขับกลางก็คือสังเกตว่าตัวต้นกำลังนะครับ จะอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็ส่งผ่าน ด้วยระบบสายพานนะครับ ด้วยระบบสายพานมานะครับ เข้าที่ ล้อหลังนะครับ เข้าที่ล้อหลังนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 3 ชนิดนะครับ นั่นก็คือ 1 ก็คือขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ 2 ขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ 3 แล้วก็คือขับเคลื่อนตรงกลางนะครับ ขับเคลื่อนตรงกลางนะครับ ก็เป็น 3 ชนิดนะครับของการส่งกำลังไปที่ล้อนะครับ ก็ประมาณนี้ครับวันนี้ ครับก็ผมเฉลิมชัยนะครับจันทร์สิริสกุลนะครับ วิทยากรโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหนองจอกนะครับ สอนวิชาบริการมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับ ให้แก่ ประชาชนท่านใดที่มีความสนใจที่ต้องการจะเรียนนะครับ ทั้งสร้างและประกอบนะครับ ขอบคุณมากครับ